ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้นะครับเรามารับฟังกันในหัวข้อ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ มักจะเกิดหลังอุปสรรคที่แสนทรหดเสมอ พระพุทธเจ้าท่านยังเคยเจอ และผ่านพ้นมันมาได้ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ มักจะมากับอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่เสมอ ความล้มเหลวจะไม่มีอยู่จริง หากเราไม่ยอมล้มเลิก แต่การจะยืนหยัดอยู่ได้ครบยก โดยที่จะไม่ด่วนถอดใจยอมแพ้ได้นั้น ก็ต้องเรียนรู้ น่าแปลกมนุษย์บนโลกนี้ ไม่มีใครรังเกียจความสำเร็จ แต่ทุกคนต่างปฏิเสธความล้มเหลว ทั้งที่ความจริง ความสำเร็จ และความล้มเหลว ก็มีจุดเริ่มต้นจากแหล่งเดียวกัน อาจกล่าวได้ว่า ความล้มเหลวนั้น ที่เป็นตัวบ่มเพาะ ความสำเร็จ เป็นนั่งร้าน นำไปสู่ความสำเร็จ คนที่ล้มเหลวแล้ว เอาแต่ปิดหูปิดตาตัวเอง ไม่ยอมเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ก็เหมือนกับปฏิเสธครูตัวจริง ความล้มเหลว คือบทเรียนที่สอนด้วยภาษาใบ้ ทำให้คนหลายคนไม่เข้าใจ เคยพลาดถอดใจ ไม่อยากจะเรียนรู้ แต่ข้อผิดพลาดเหล่านี้ไม่ใช่หรือ คือของจริง ทำให้เจ็บบ้าง เจ๊งบ้าง ถ้ามันไม่จริง เราก็คงทำผิด เช่นเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในทางกลับกัน บางคนผิดพลาด แล้วตระหนักว่านี่แหละครูตัวจริง เขาจึงได้ประโยชน์จากการเรียนรู้ในความล้มเหลว แล้วที่สุดก็ก้าวข้ามไปได้ ด้วยการนำข้อผิดพลาดนั้น มาปรับปรุงแก้ไขผลิตภัณฑ์ นวัตกรรม หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่บรรจงสร้างสรรค์ขึ้นมา อย่างเช่น โทมัส เอดิสัน ผู้ให้กำเนิดหลอดไฟดวงแรกของโลก กว่าเอดิสันจะทำสำเร็จ เขาต้องผ่านความผิดพลาด ล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่เอดิสันไม่หยุด ไม่ยอมล้มเลิกความตั้งใจ ยังคงเรียนรู้จากข้อผิดพลาด พยายามต่อไป ในที่สุดก็สำเร็จ ทำให้ทุกวันนี้ โลกสว่างไสวไปด้วยแสงไฟ นี่คือชัยชนะของเอดิสัน ผู้ชนะตัวจริง คือผู้ที่เรียนรู้จากข้อผิดพลาด เทพแห่งความสำเร็จ จะเสด็จมาบนหลังความล้มเหลว ถ้าไม่มีความล้มเหลว ก็ไม่มีความสำเร็จ ความล้มเหลว ต่างจากการล้มเลิก เพราะความล้มเหลว เป็นเพียงความพ่ายแพ้ชั่วคราว แต่การล้มเลิก คือยอมจำนนยกธงขาว ไม่ทำเรื่องนั้นต่อไป ดังนั้น ความล้มเหลวจะไม่มีอยู่จริง หากเราไม่ยอมล้มเลิก แต่การจะยืนหยัดอยู่ได้ครบยก โดยที่ใจไม่ด่วนถอดใจยอมแพ้ได้นั้น ก็ต้องเรียนรู้ นักมวยที่น่าสนใจ คือนักมวยที่มีชั้นเชิง และหมัดหนัก พอที่จะเก็บคู่ต่อสู้ได้ เขาต้องมีชั้นเชิง คือกำลังปัญญา และมีหมัดหนัก คือกำลังใจ รวมทั้งสองเข้าด้วยกัน เรียกว่า ความกล้าหาญ ผู้ชนะตัวจริง ต้องไม่รู้จักคำว่าขี้ขลาด ดังนั้นกำลังใจ ต้องมาคู่กับกำลังปัญญาเสมอ เหมือนที่พระพรหมบัณฑิตประยูรธรรมจิตโต ได้กล่าว คนมีกำลังใจ แต่ขาดกำลังปัญญา จะเป็นคนบ้าบิ่น คนมีกำลังปัญญา แต่ขาดกำลังใจ จะเป็นคนขลาด คนที่มีทั้งสอง กำลังใจ และกำลังปัญญา จึงจะเป็นผู้กล้าหาญ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ มักจะมากับอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ เหมือนต้นไม้สูงใหญ่ มักต้องเผชิญลมแรง ผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก จะฉลาด และแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้น คนที่ปรารถนาความสำเร็จ ต้องถือคติว่า ว่าวขึ้นสูงได้เพราะมีลมต้าน คนขึ้นสูงได้ เพราะเผชิญอุปสรรค แม้แต่พระพุทธเจ้า ก่อนตรัสรู้ ก็ยังต้องเผชิญมาร เพราะไม่มีความสำเร็จใด ที่ได้มาโดยไม่ลงทุนลงแรง พระพุทธองค์จึงตรัสว่า บุคคลจะล่วงทุกข์ได้ เพราะความเพียร ความสำเร็จนอกจากต้องอาศัยปัญญาแล้ว ยังจะเป็นต้องอาศัยกำลังของวิริยะ คือความเพียร ในการกระทำอย่างต่อเนื่อง ให้นานพอที่สำเร็จจะส่งผล เพราะคนที่จะประสบความสำเร็จนั้น มักเป็นผู้ที่ต่อสู้ อุปสรรคอย่างไม่ย่อท้อ เพื่อให้บรรลุถึงจุดที่มีความสำเร็จ ส่งผล เช่นพระพุทธเจ้า ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะ จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ได้เรียนกรรมฐาน ทำสมาธิ กับอดาบส กับอุทกดาบส แต่ก็ไม่บรรลุโพธิญาณ จึงเปลี่ยนวิธีหันมาบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก อยู่6 ปี พบความผิดพลาด ล้มเหลวหลายครั้ง แต่พระองค์ ก็ไม่ล้มเลิกการปฏิบัติกลางคัน หันมาอดอาหารจนผอม เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ถึงกระนั้น ก็ยังไม่บรรลุ ภายหลังพระองค์เกิดปัญญาคิดได้ว่า การปฏิบัติด้วยวิธีทรมานตัวเองแบบนี้ มันตรึงเกินไป จึงหันมาบำเพ็ญเพียร ทางจิต ด้วยแนวคิดแบบสายกลาง กลับมาเสวยอาหารอีกครั้ง พวกปัญจวัคคีย์เข้าใจว่า พระองค์ล้มเหลว จึงทอดทิ้งพระองค์ หนีไปอยู่ในป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน แต่พระองค์ ก็ไม่ทรงล้มเลิกความเพียร วันนั้น15 ค่ำเดือน 6 ในปีที่ 6 ของการบวช พระองค์ได้ยาคา8 กำ ปูลาดเป็นบัลลังก์ประทับนั่ง อยู่ใต้ต้นโพ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เมื่อนั่งใต้ต้นโพ ก็ทรงอธิษฐานในใจว่า ขอนั่งเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต แม้ว่าหนัง เนื้อ เลือด จะเหือดแห้งไป กระดูกจะผุสลายไปก็ตาม หากไม่บรรลุ พระโพธิญาณ เราก็จะไม่ลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้โดยเด็ดขาด แล้วทรงระดมกำลัง ความเพียรปฏิบัติอย่างเต็มกำลัง แต่การจะตรัสรู้ได้นั้น ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะคืนนั้น มีพระยามารมารบกวน ตอนที่พระยามารยกทัพมา เทวดาและพระพรหมที่เคยเฝ้าตอนบ่ายได้ลากลับไปหมดแล้ว เหลือพระพุทธเจ้าอยู่พระองค์เดียว ไม่มีใครช่วย พระยามารมาทวงบัลลังก์ ที่นั่งว่า นี่บัลลังก์ของเรา ท่านจงลุกหนีไป เราขอทวงคืน พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า นี่เป็นบัลลังก์ของเรา มารถามว่า ท่านมีพยานหรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงชี้ไปทางพระแม่ธรณี เมื่อพระองค์อ้างแม่พระธรณีเป็นพยาน มารจึงเลิกทวงบัลลังก์ แต่หันมารบกวนด้วยวิธีการอื่น เรื่องราวยังคงดำรงอย่างเข้มข้น แต่ในที่สุดจนเช้าวันรุ่งขึ้น พระองค์ก็ทรงรบชนะมาร ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นเพราะพระองค์ไม่ยอมถอย ทรงชนะมารได้ โดยไม่มีเทวดา หรือพรหมมาช่วย นี่คือชัยชนะของพระพุทธเจ้า เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เป็นความสำเร็จในระดับจักรวาล ถอดรหัสความสำเร็จของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ด้วยพระองค์เอง ฝรั่งเรียกสั้นๆว่า พุทธะ หรือบุตดา เราทุกคน อยู่ในพุทธสาวก จิตแห่งพุทธะที่ฝึกดีแล้ว สะอาด สงบ บริสุทธิ์ ย่อมเกิดปัญญา เป็นปัญญาที่เกิดจากการสังเกต และรับรู้ ปัญญาชนิดนี้ ไม่ใช่มาจากการเรียนการสอน แต่เป็นปัญญาที่มาจากประสบการณ์ตรงของตนเอง ถ้าศรัทธาในความสำเร็จขององค์พระพุทธ ผู้ชนะตัวเอง เราก็สามารถคัดลอกทำซ้ำความสำเร็จของพระพุทธองค์ได้ โดยอาจย่อส่วน หรือลดระดับความสำเร็จ ให้ตรงกับความต้องการของตัวเอง โดยที่ไม่ลืมจับคติ เอาประโยชน์จากเรื่องนี้ว่า มารไม่มี บารมีไม่กล้า ดังนั้น อย่าใจสอ ยอมแพ้แก้มารง่ายๆ อย่าลืมเลิกความตั้งใจ ก่อนที่จะบรรลุถึงจุดหมายปลายทาง ต้องบอกตัวเองว่า ถ้ายังไม่สำเร็จ จะไม่ยอมแพ้ จะไม่มีทางล้มเลิกกลางคันแน่นอน สมดังพุทธภาษิตสองบทความที่ว่า เกิดเป็นคนควรพยายามร่ำไป จนกว่าจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา คนขยันแต่ขาดปัญญา มักประสบปัญหาในการทำงาน คนขยันมักมีวิจารณญาณ ทำกิจการใดก็สำเร็จ น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ